เดลต้าบอกว่าร้านเขามีจุดเด่นก็คือน้ำจิ้มสูตรลับของแม่ เรามีน้ำจิ้ม4ถ้วย ย้ำนะลูก มีแค่1ถ้วยเป็นสูตรลับคุณแม่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะลูก
เผ็ดเผ็ด
ขอโทษลูกขอโทษขอ้โทษ
โอ
เราท้าเขาเรื่องน้ำจิ้มนี่แหละครับทีมงานครับมาครับ ขอปิดตาหนูก่อนนะลูก
อื้อหือให้ชิมเหรอ
ชิมว่าอันไหนของแม่อย่างเงี้ยเหรอ
เดลต้าครับเรามีน้ำจิ้ม4ถ้วย มีเพียง1ถ้วยเป็นน้ำจิ้มสูตรลับของคุณแม่
ครับ
ทีมงานครับพี่ซุปขอไม้จิ้มได้ไหมครับขอไม้จิ้ม พี่โกะนี่คือ อันนี้นะ อันนี้ นะ อันนี้คือไม่ใช่ใกล้ไหม ใกล้ไหม
ใกล้กันมากไหม
จริงเหรอคนละอันใช่ไหม
โบราณ
เอาแล้ว
มันมีแค่ปลายนิดเดียวอ่ะที่เปลี่ยน
เหรอ
มีแค่ปลายนิดเดียวที่เปลี่ยน
เดลต้าลูกประเด็นคือหนูไม่ได้เจอแค่2ถ้วยนะลูกหนูจะเจอ4ถ้วยซึ่งมีแค่ถ้วยเดียวเป็นน้ำจิ้มสูตรลับคุณแม่ทีมงานครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจแล้วครับ ย้ำนะลูก มีแค่1ถ้วยเป็นสูตรลับคุณแม่นะครับ ท่านผู้การตามทันนะครับ ตามทันนะครับ เดี๋ยวต้าลูก
ครับ
มีเลข1เลข2เลข3เลข4มีแค่ถ้วยเดียวเป็นสูตรลับคุณแม่
ครับ
หนูอยากจะจิ้มน้ำจิ้มอย่างเดียวหรือว่าต้องมีลูกชิ้นด้วยลูก
น้ำจิ้มอย่างเดียวครับ
จิ้มอย่างเดียวนะครับนี่คือหมายเลข1นะลูกหนูชิมแล้วจำนะครับ
ครับ
ชิมนิดนึงนะลูก มาแล้วลูก หนูจำนะลูกหนูจำนะ
ครับ
หนูคิดว่าใช่กี่เปอร์เซ็นต์
0% ครับไม่ใช่
โอ้โห
ชิมต่อไป เลข2นะลูก ปากลูก ใกล้เคียงกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
50% ครับ
50% นะ
ครับ
หมายเลข3
กี่เปอร์เซ็นต์ลูก
100% เลยครับ
100% นะลูก
ครับ
อยากชิมหมายเลขอะไรซ้ำไหมลูก
ไม่
ไม่นะนี่หมายเลข4นะลูก หมายเลข4
ไม่ใช่
กี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ไม่ใช่อะ ศูนย์
0นะ
อืม
อยากชิมอะไรซ้ำไหมลูก
เลขสองทีอะ
ขอเลข2อีกที ลองดูนะลูก อ้าปากลูก คิดว่าคือเลขอะไรลูก
เลขสามอะ
อ่ะ ชิมเลข2อีกทีนะลูก อ้าปากลูก
เดี๋ยวอันนี้เลขสามไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเค แมนแมน
สักครู่นะลูก นี่คือเลข2นะลูกนี่คือเลข2นะ เลข2นะ หนูคิดว่าเลขไหนใกล้เคียง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะลูก
เผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวก่อนขอโทษลูกขอโทษขอโทษน้ำเปล่าก่อนลูกรู้สึกผิดเลยอ่ะ
โถ
ให้น้องชิมแล้วน้องเผ็ด
ชิมสลิ้นห้อยเลย
ชิมอาจจะเจอพริกไง ให้หนูคิดลูกหนูคิดว่า น้ำจิ้มของแม่คือถ้วยเลขอะไรลูก
สองกับสามอะ
ฮะ
ฮะ มีกี่ถ้วย
สอง
2ถ้วยเหรอ2กับ3เปิดตาก่อนลูก นี่นะ เลข1ไม่ใช่ เลข4ไม่ใช่ เลข3ใช่ และเลข2ไม่ใช่เดี๋ยวลองชิมอีกทีลูก ลองชิมนิดๆลูกชิมนิดๆชิมนิดๆลูกนิดๆ ยืนยันว่าเลขอะไรลูก
สองกับสามครับ
2กับ3เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ครับ
มันมีผู้ใหญ่บางคนนะคะลูก เขาเอาถ้วยที่สามอะค่ะ
เทออกไปครึ่งหนึ่ง
เทออกไปครึ่งหนึ่งไปใส่ไปอยู่ตำแหน่งที่สองค่ะ
อื
แล้วเขา
ม
และนี่จึงเป็นเหตุผลว่าคำตอบไม่ใช่ว่าเลข3เลขเดียวแต่เป็นเลข2ด้วยและเดลต้าตอบได้ลูก
เอาถ้วย
ครับ
ทีมงานครับพี่ซุปขอภาพขึ้นอีกครั้งได้ไหมครับ ท่านผู้การครับพอพี่ๆทีมงานคุยกับคุณพ่อครับว่าน้องอยากจะเปลี่ยนหลังคา พ่อก็มีข้อกังวลใจว่า คือตอนนี้ครับ
อ๋อข้างบนเป็นสังกะสี
โครงสร้างบ้านทางขวามือท่านกรรมการครับ มันไม่แข็งแรง พ่อกังวลว่าถ้าเอาหลังคาเติมเข้าไปครับ มันจะรับน้ำหนักไหวไหม
อ๋อ
พ่อก็เลยคุยกับทีมงานว่ามันจะมีเรือนหลังเล็กข้างซ้ายเนี่ยครับ คือพ่ออยากบูรณะใหม่ทั้งหมด โดยที่คุยกับทีมงานแล้วว่าเรื่องการสร้างเนี่ยพ่อมีวิชาแล้วก็มีทีม
ใช่
พ่ออยากได้แค่วัสดุอุปกรณ์เพื่อจะได้บูรณะเรือนตรงเนี้ยลูก ให้มันเป็นเรือนหลังใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้นตรงเนี้ยครับงบประมาณเบื้องต้นประมาณ
ครับ
25,000 บาท พี่ซุปปรึกษาผู้ใหญ่ King Power ท่านภูมิใจในลูกมากครับ แล้วก็ฝากรายการชื่นชมหนูนะลูก แล้วก็มอบความฝันให้ลูกในการซ่อมแซมบ้าน 25,000 บาทจาก King Power ครับ เดลต้าอยากจะบอกอะไรพ่อแม่พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูก
อยากบอกพ่อแม่นะครับว่าอย่าเหนื่อยเดี๋ยวผมจะช่วยครับ ขอบคุณนะครับที่ดูแลหนูตั้งแต่เด็กมาโตครับ โตขึ้นหนูจะเป็นคนที่ดีครับ จะดูแลพ่อแม่ครับให้เหมือนตอนที่หนู ที่พ่อแม่ดูแลหนูนะครับ
ตอนนี้ Super10 ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ